สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีมีนกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีหกห้ากันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูไพ่ตัวตนกันนะคะ ไพ่ตัวตนเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ตัวตนก็คือชาวราศีมีนมีโอกาสเดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดนะคะ บางคนอาจจะ ทำงานอยู่อาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ เพราะว่า ในไพ่สื่อถึงว่า ชาวราศีมีนมีโอกาสได้งานใหม่ งานใหม่ที่รอคอยอยู่ มีโอกาสที่จะได้นะคะ แล้วงานดีไหม ถือว่างานใหม่เป็นงานที่ดี แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับธุรกิจต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ หรือบริษัทที่มีหุ้นส่วนเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ถือว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้ามองถึงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่จะ ได้งานที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ ชาวราศีมีนตอนนี้ที่คิดที่จะ ลงทุนตอนนี้ก็ ก็ยังอย่าเพิ่งลงทุนกันนะคะ เดือนเมษาเพราะว่าการเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะ ยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็ระวังถ้าให้ใคร หยิบยืมเงินก็จะ ไม่ได้คืนนะคะ แล้วก็ มันมีโอกาสที่จะ การเงินมีโอกาสที่จะ เสียหายหรือว่าสูญหายได้เหมือนกันนะคะ แล้วคนที่คิดที่จะ ไปกู้ยืมคนอื่น มีโอกาสประสบความสำเร็จมากนะคะ ทางด้านการเงินมีคนเข้ามา ช่วยเหลือเรานะคะ ทางด้านของการเงิน แต่ขอให้ในไพ่บอกว่า ขอให้เราไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอะไรดีๆ ก็จะประสบความสำเร็จทางด้านของการเงิน ในส่วนของความรักนะคะ ชาวราศีมีน ความรักเริ่มต้นด้วยมีโอกาสที่จะเจอความรักนะคะ เจอความรักใหม่ๆ แล้วก็ เป็นคนที่มีอายุแก่กว่าเรานะคะ มีโอกาสเจอความรักใหม่ๆ อายุแก่กว่าเรา แต่ไพ่สรุปบอกว่า คนที่เข้ามาในส่วนของความรัก ของเรานะคะ ในส่วนของความรักของเราก็ต้องดูดีๆว่าเขา ยังเลิกขาดกันแล้วยัง หรือว่ามีคนอื่นอยู่หรือเปล่า เป็นได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวเรา ก็คบสองคน ตัวเขาก็คบสองคน ตรงนี้ก็ อยู่ที่ต้องอาศัยระยะเวลากันเข้ามาพูดคุยกัน มีโอกาสเจอความรักแน่นอนนะคะ มี มีลักษณะเจอความรักแล้วก็เป็นลักษณะของ ผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่มีตำแหน่งหน้าที่ของการงานนะคะ แต่ความรัก ผลสรุปสุดท้ายก็ต้องระวังความรัก ก็เรียกว่าจับปลาสองมือนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ให้ดูดีๆในส่วนของความรักสืบหา ดีๆในส่วนของความรักนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของสุขภาพ ส่วนของสุขภาพชาวราศีมีน น่าจะเหนื่อย น่าจะเหนื่อยเรื่องของความเครียดเรื่องของ การงานนะคะ อาจจะเหนื่อยในเรื่องของการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ ชาวราศีมีน ในส่วนของสุขภาพก็ให้เช็คสุขภาพบ้างนะคะ อาจจะมีอาจจะ มีปัญหาอยู่และอาจจะมีการรักษามายาวนานแล้วในส่วนของสุขภาพนะคะ แต่ช่วงเดือนเมษาก็แข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี ต่อไปเรามาดู เรื่องของโชคลาภเสี่ยงทายกันนะคะ ชาวราศีมีนเดือนเมษาโชคลาภเสี่ยงทาย ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ ถือว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงทาย อย่าเพิ่ง เรื่องของโชคโชคลาภนะคะ โชคลาภยังไม่ค่อยดี แต่จะมีโชคลาภทางด้านของหน้าที่การงาน นะคะ คนที่หางานอยู่ก็จะมีโชคลาภในส่วนของหน้าที่การงาน ในนี้บอกว่าขอให้คนราศีมีนไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะคะ เพื่อเสริมเสริมโชคลาภทางด้านของการเงินนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ